สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.จัดเวทีสรุปภารกิจ Persona ท้าทำ 60 วันขยับปรับหวาน ภายใต้โครงการ พัฒนาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมระดับบุคคลด้วยแอปพลิเคชัน Persona Health มุ่งนำเสนอผลลัพธ์การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของคนวัยทำงาน เพื่อลดอัตราป่วยโรคไม่ติดต่อหรือ NCD ค่ะ นายนครินทร์ พระมรทัศน์รักษาการผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ สสส.กล่าวว่า ประชากรทั่วโลกเผชิญปัญหาสุขภาพป่วยเป็นโรค NCD โดยเฉพาะโรคเบาหวาน ซึ่งข้อมูลจากเว็บไซต์ www.diabetesatlas.org ที่ศึกษาผลกระทบของโรคเบาหวานในระดับประเทศ ภูมิภาค และระดับโลก ปี 2568 พบว่า ประชากร 1 ใน 10 คนทั่วโลก หรือราว 537 ล้านคน ป่วยเป็นโรคเบาหวานและเสียชีวิต 4 ล้านคนต่อปี คาดว่าภายในปี 2588 จะมีผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้นถึง 783 ล้านคน โดยผู้ป่วยโรคเบาหวาน 90% ป่วยเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 เกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงการใช้ชีวิต ในประเทศไทยพบคนวัยทำงานป่วยโรค NCD เพิ่มขึ้นค่ะ สอดคล้องกับรายงานสุขภาพคนไทยปี 2566 โดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดลและสสส.พบคนไทยวัยทำงานอยู่ 39 ล้านคน ส่วนใหญ่นะคะ ป่วยเป็นโรค NCD ที่ฆ่าชีวิตคนวัยทำงานมากที่สุดอันดับหนึ่ง คือโรคเบาหวาน รองลงมาก็คือโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ โรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง และโรคอ้วนลงพุง สาเหตุมาจากการขาดออกกำลังกาย กินอาหารหวาน มัน เค็ม ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ และขาดองค์ความรู้ที่ถูกต้องด้านการดูแลสุขภาพ สสส.ในฐานะหน่วยงานที่ส่งเสริมสุขภาวะแบบองค์รวม ผ่านการสนับสนุนองค์ความรู้ เครื่องมือ และนวัตกรรมสร้างเสริมสุขภาพ ดำเนินการจัดทำภารกิจ Persona ท้าทำ 60 วัน ขยับปรับหวาน ชวนคนวัยทำงานในสถานประกอบการนำร่อง 12 แห่ง ใช้แอปพลิเคชัน Persona Health ช่วยวิเคราะห์ความเสี่ยงด้านสุขภาพ พร้อมให้ภารกิจปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันที่เหมาะกับแต่ละบุคคล เพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายเห็นความสำคัญ และสร้างเสริมสุขภาพด้วยตนเองอย่างถูกวิธี ทางด้านการกินอาหาร การออกกำลังกาย และส่งเสริมการเข้าถึงบริการสุขภาพในพื้นที่ในระยะเวลา 60 วัน เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ปี 2568 ผลพบว่าผู้เข้าร่วมมีค่าน้ำตาลในเลือดลดลง 60.4% มวลไขมันลดลง 54.2% ดัชนีมวลกายเพิ่มขึ้นเข้าสู่เกณฑ์ปกติ 50.8% ค่าดัชนีมวลกายลดลง 50% สะท้อนความสำเร็จในการใช้แอปพลิเคชัน Persona Health ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพได้จริง ผู้ที่สนใจนะคะสามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรีค่ะ